ขณะที่ผู้คนกำลังหลับไหลกันนั้นทาเนียเธอนอนไม่หลับและเดินมาหาวาซิลีซึ่งเขากำลังนอนอยู่ ทั้งสองสบตากันอันบ่งบอกถึงความทวินหาอ้อล้อต่อกัน ทาเนียค่อยๆมานอนแนบกายวาซิลี ทาเนียค่อยเอามือที่ซุกซนของเธอไต่เล่นบนตัวของวาซิลี ท่ามกลางการหลับไหลหลุมหลบภัยที่ผู้คนหลับไหลไม่ได้สติ ทาเนียพยายามซุกซนต่อเธอจูบลูบคลำไปที่ซิกแพคของวาซิลีทำให้เขาเสียวซ่านหน้าร้อนเผาในขณะอากาศอันหนาวเหน็บ ทาเนียปลดกางเกงของวาซิลีออกและเธอถอดถุงมือจากนั้นก็ซุกซนล้วงเข้าไปยังรังอนาคอนดาของวาซิลีอันบาลักกักของเขา ทั้งสองเริ่มดูดดิ่มแลกของเหลวทางปากต่อกันอย่างเมามันในขณะนั้นก็ใช้มือลวนลามซึ่งกันและกัน ทาเนียน้ำเริ่มเดินเธอเริ่มถกกางเกงของเธอออกในบัดดล วาซิลีเอาผ้าห่มมาปกปิดก้นอันขาวบนสะท้อนแสงของทาเนียเอาไว้ ขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งตื่นมากลางดึกและเดินมาที่พวกเขากำลังบรรเลงเพลงรักกันอย่างเร้าร้อน วาซิลีก็ต้องหยุดเดินเครื่องและแกล้งทำเป็นหลับโดยที่ซ่อนทาเนียไว้ในผ้าห่ม หยุดรอให้ชายคนดังกล่าวเดินผ่านไปก่อนและเขาไปยืนดูดบุหรี่โดยที่ยังไม่รู้ว่าทาเนียกับวาซิลีกำลังเอากันอยู่ใกล้ๆวาซิลีเริ่มเดินเครื่องต่อเขาให้อนาคอนดาของเขาเลื้อยเข้าไปในถ้ำโยนีของทาเนีย จนทำให้เธอสะดุ้งเฮือกด้วยที่ช่องทางจราจรอันหนาแน่นพรวดเข้าไปอย่างกระทันหัน วาซิลีรุกหนักกระหน่ำตอกเสาเข็มลงไปอย่างต่อเนื่องทำให้ทาเนียต้องกลั้นเสียงอ้าปากวอกับแรงกระแทกที่ถาโถมมาใส่เธออย่างไม่หยุดยั้ง วาซิลีถึงกับใช้มือเท้ากับผนังเพื่อให้สามารถโยกขยับจังหวะได้อย่างถนัดนี่ วาซิลีรัวปืนกลอย่างหนักเร่งเครื่องเต็มอัตราศึกทำให้ทาเนียต้องเล่นไปตามจังหวะเธออ้าปากค้างและตาโตด้วยความอัศจรรย์ใจในเครื่องจักรทะลวงของวาซิลีที่กำลังทำงานในร่างของเธอ ในขณะที่ตาลุงที่ยืนดูดบุหรี่ก็ไม่รู้สีรู้แปดอะไรว่าทั้งสองกำลังบดขยี้ราคากันอย่างเมามัน วาซิลีเร่งเครื่องเต็มอัตราศึกเหยียบมิดไม่ใส่มิดลำทาเนียเริ่มทนไม่ไหวมีเสียงเล็ดรอดออกมาดังอี อี วาซิลีพยายามใช้มือปิดปากทาเนียเพื่อเก็บเสียง และสุดท้ายในที่สุดทาเนียก็สะดุ้งเฮือกทันทีเมื่อรู้สึกว่าของเหลวอุ่นๆจำนวนมากกำลังไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ วาซิลีปล่อยน้ำในเขื่อนทั้งหมดของเขาปลดปล่อยระบายน้ำออกมาทั้งหมด ทั้งสองเครื่องยนต์เริ่มคูลดาวน์ลงไปด้วยความเบาสบายตัวเปรียบดั่งมีวิชาตัวเบาล่องลอยในนภา ทาเนียยังคงติดใจในความอร่อยที่วาซิลีมอบให้เธอ เธอยังคงจูบวาซิลีอย่างต่อเนื่องอย่างอาลัยอาวรณ์โมเมนต์ความรักอันสุขสมอารมณ์เปรมปรีสุดสวีวีวีชั้นฟ้าชั้นสวรรค์ท่ามกลางศึกสงครามอันโหดร้าย เช้าวันต่อมาวาซิลีก็ตื่นเข้าประการอย่างตัวเบายิ้มเลยนะมึง
ท่ามกลางสงครามอันโหดร้าย ทาเนียกับวาซิลี ได้พบรักกัน ทั้งสองหวั่นไหวมีใจให้กั น ความรักที่เกิดขึ้นแล้ว ในคืนหนึ่งทาเนียเดินตามหา วาซิลีอันเป็นที่หมายปองของเธอ และพร้อมจะพลีกายถวายโยนี ซึ่งสองเริ่มรักกันอย่างร้าวร้อนจนสุดท้ายก็ได้เป็นของกันและกัน วาซิลีเดินตัวเบามาเลยนะมึง